ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิสุรกายปีศาจแห่งการทำลายล้างตอนที่เจ็ดสิบสี่ นี่มันไม่ใช่คลื่นลำแสงธรรมดาธรรมดาหรอกนะ เพราะมันออกมาจากจักรพรรดิอสูรกาย โอ้ ตอนนี้เหลือเพียงแค่สามหัวแล้วงั้นเหรอ นี่มันทำให้ฉันนึกถึงมังกรสามหัวตัวหนึ่งเลยแฮะ แต่ฉันเกรงว่าแม้กระทั่งสามหัวของแกมันก็คงจะไม่เหลือแล้วล่ะ บ้าน่า นี่นี่นี่มันเป็นไปไม่ได้หรือว่าในตอนนี้ฉันกำลังอยู่ภายใต้ภาพลวงตาอะไรบางอย่าง นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันที่มนุษย์จะกลายร่างเป็นสัตว์อสูรและสามารถเอาชนะมังกรขาวลายหัวได้ด้วยพลังที่แข็งแกร่งแบบนี้ แถมยังคว้าเอาหัวใจของมังกรขาวลายหัวออกมาอีกด้วยเอ๊ะ เอ๊ะ ว้าว <laughs> สุดยอดสุดยอดสนุกจริงๆการได้ควบคุมร่างของสัตว์อสูรขนาดยักษ์นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดๆไปเลยมันสุดๆท่านผู้อาวุโส หลังจากที่สังหารราชามังกรตัวนี้ไปแล้วผมก็รู้แล้วว่ามรดกแห่งการต่อสู้มันอยู่ที่ไหนดังนั้นผมจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนายจะทำมันได้ยังไงกัน <laughs> ผมคิดเอาไว้แล้วว่าคุณจะต้องพูดแบบนั้นแต่ผมจะเป็นคนจัดการเองก็แล้วกัน อึก ข้างในนี้รร้อนมาก รู้สึกเหมือนกับว่าเอามือจุ่มลงไปในน้ำที่เดือดสุดๆแขนของฉันมันกำลังละลาย เฮ้ง พบแล้ว อึก แต่รู้สึกว่ามันมันจะหนักไปหน่อยแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จ เอ๋ เกราะมังกรแห่งขุมนรก บ้าน่า บ้าน่านี่นี่นี่มันบ้าเกินไปแล้ว ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและพลังภายในของราชามังกรมันยิ่งใหญ่กว่าผู้ฝึกยุทธทั่วไปมาก พวกผู้ฝึกยุทธต่างๆจึงไม่สามารถรับน้ำหนักและพลังที่แข็งแกร่งของเกราะมังกรและเลือดที่พวกเขาดูดซับได้ แม้กระทั่งไอ้นักสู้บ้าพลังผมสีเขียวนั่นถึงแม้ว่าเขาจะบังคับตัวเองให้สวมชุดเกราะแต่ชุดเกราะก็มอบมรดกและพลังให้เขาเพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้จะเป็นนักสู้คนแรกในรอบหลายพันปีที่ได้รับการยอมรับจากเกราะมังกรอย่างสมบูรณ์แบบ ท่านผู้อาวุโส คุณบอกให้ผมหยุดและคุณบอกว่าผมจะทำมันได้ยังไง ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ผมก็แค่สวมชุดเกราะนี้ทุกอย่างมันก็เสร็จสิ้นแล้วไม่เห็นมันจะยากอะไรเลยนี่นา น้อย ไอเด็กสารเลวตัวน้อยนี่ไอเด็กสารเลวนี่ เออช่างเถอะช่างเถอะ ในเมื่อท่านบรรพบุรุษให้การยอมรับแล้ว ฉันเองก็ควรจะยอมรับด้วยเช่นกัน ในเมื่อตระกูลมีผู้สืบทอดแล้วการส่งต่อมรดกให้กับคนที่เหมาะสมมันก็เป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยๆมรดกนี่ก็ไม่ควรจะถูกเก็บไว้จนขึ้นสนิมล่ะนะ ท่านผู้อาวุโสครับ ผมรู้สึกว่ามรดกนี่มันมีอะไรบางอย่างขาดหายไปหรือเปล่าครับ มันน่าจะมีชิ้นส่วนอื่นอยู่อีกหรือเปล่าเนาะ หยุดเลยนะไอ้เด็กเปรตไอ้เจ้าหัวขโมยนี่แกยังคิดจะขโมยสมบัติชิ้นอื่นๆของตระกูลของข้าอีกอย่างนั้นเหรอ เกราะมังกรแห่งขุมนรกนี่มันแข็งแกร่งมากแต่มันก็เป็นเพียงแค่ทักษะภายนอกเท่านั้น มันจะต้องจับคู่กับทักษะระดับเดียวกันที่มีความเชี่ยวชาญทักษะภายในเพื่อจะให้นักสู้สามารถบรรลุความสมดุลระหว่างภายในและภายนอกได้มิฉะนั้นอวัยวะภายในของนักสู้ธรรมดาที่สวมใส่จะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของชุดเกราะมังกรได้ กระดูกของพวกเขาจะถูกบดขยี้โดยเกราะมังกรและเลือดเนื้อของพวกเขาจะถูกหลอมละลายจนหมดสิ้น หลังจากนั้นเจ็ดวันต่อมา มีสายเรียกเข้าซูโจ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาฉันได้ใช้เวลาไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฝึกฝนในความฝัน ชุดเกราะมังกรแห่งขุมนรกนั่นมันมีข้อมูลให้เรียนจำนวนมาก ฉันจำเป็นจะต้องเรียนรู้มันอย่างช้าๆในพื้นที่มิติยุทธ ไงซูโจ มีอะไรงั้นเหรอ อีเหรอ หลิวจิงซูและฉันได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ได้รับแจ้งให้มาที่ศูนย์กิจกรรมของมหาวิทยาลัยเพื่อรับรางวัลสำหรับภารกิจ จากนั้นหัวหน้าผู้จัดการภารกิจได้บอกกับฉันให้ฉันแจ้งกับนายว่ารางวัลภารกิจของนายจะต้องไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่และอาจารย์ใหญ่จะเป็นคนมอบรางวัลให้กับนายด้วยตัวเอง ฮะ ฉันจะต้องไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ แล้วเนี่ยอาจารย์ใหญ่ต้องการจะพูดคุยกับฉันเป็นการส่วนตัวอีกแล้วเหรอเนี่ย